อุ้ยจริงๆนี่ไม่รู้นะคุณกินยาแม่ขึ้นสองเลยอ่ะที่ผมอาจจะเป็นดาราจริงแล้วผมแบบโอ้ยจริงเหรออย่างนี้ คุณเลิศ คุณเลิศ คุณเลิศคุณเลิศนี่ครับอาจารย์คุณเลิศนี่นะโอ้โห พี่ อย่า ไม่เลยนะครับตัวสาว พี่ชอบ
เฮ้ยไอ้ท่านี้ได้
เออเออ
อ๋อซ้ำแล้ว
ลูกค้ากูนี่แหละ
เอาแล้วพูดไง ขอดีกว่าหนูใหญ่ อันนี้ใหญ่มากเลยนี่
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับช่อง พ่อบ้าน Channel อีกแล้วครับผม วันนี้จะมีรายการใหญ่เข้ามา ในบ้านนะครับ วันนี้ เป็นรายการตีท้ายครัว เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูครับวันนี้ ว่า รายการเขาจะทำอะไรบ้างครับวันนี้ อ่ะไปดูกันเลยครับ ทุกท่าน ก่อนอื่นก็ ฝากทุกท่านเข้ามากด ไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดรูปกระดิ่งครับวันนี้ จะพาไปดู ว่าเป็นยังไงบ้างรายการตีท้ายครัว ที่เรารอคอยมานาน เพิ่งมีรายการใหญ่เข้ามาครับ นี้เป็นรายการแรก ไปดูด้วยกัน ครับท่านผู้ชม
มากกว่าสิบแปดตอน ไม่ใช่คนแรกที่บ่น ไม่ไม่ไม่ได้บ่นโอเคนะผมชอบ
เอาเลยที่คุณพกเมียเก่ามา ที่มีเมียอยู่
ได้ได้คนแรก
เอาออกไป
หลังๆเริ่มหลอนแล้ว ไม่หรอกผมว่า
ไม่ชีวิตมันต้องอย่างนี้แล้วเขาเลือกแล้ว
การดีท็อกซ์การอะไรมัน การ
ใช้คำว่าเครื่องยนต์
วันนี้คนเยอะมากครับ วันนี้มาตีท้ายครัวครับวันนี้ รายการตีท้ายครัวคนเต็มเลยครับวันนี้
เฮ้ยนี่ตาโตแล้วด้วยนี่ช้าโอเคแล้วเนี่ย
ขอเชิญครับพี่ ผู้กินจางนะเดี๋ยวรอให้ได้นะเดี๋ยวก็ได้แล้ว
กูไม่รุ่นไหนกูไม่ได้ผู้กลางได้ครับพี่
นี่ไงเดี๋ยวผมจะให้เล่นไง
ได้เลยนะ
ได้
มาแล้วเออ เห็นไหมเวลาอยู่บ้านสบายๆเลย
เยี่ยมนั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ยเจ๊
อะไรฮะว่าแต่เราท่ามันก็เริ่มแบบแล้วเพลิงกัมปนาทรู้จักเพลิงกัมปนาท
บานาน่าบานาน่าเอาให้ได้
เชียร์ชื่ออะไรนะ
กะเพรากะเพรา นินจา
เชียร์ชื่อคุณนินจา
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อเชียร์ชื่อกะเพรา
คุณนี่เฮ้ย
ที่ถึงพี่แห้งเลยอ่ะ
ได้
จริงๆแคนเดิลหอมสวยงาม
คุณคุณ
ไม่ได้ไปพิธีกรไร้สาระมากเลยจะได้ทำงาน
ออกกำลังกายเหรอ
cardio ชกมวยนะเอายังไงเอาชกมวยไหม
ชกมวยชกมวยชกมวย
ชกมวย
พี่ไม่ได้ออกกำลังกายมาเจ็ดปีแล้วนะคะ
เฮ้ย
เราไม่ต้องพูดหรอกจะพูดทำไมล่ะนี่ไง
ก็อยากเหนือได้อย่างนั้นปล่อยเขาสิ
ไม่ใช่ก็คือเกมดีไง
เนี่ยเรื่องออกกำลังกายเนี่ย
ไป
คุณแยกมาได้เลยว่าคุณจะเอาสิบนาทีครึ่งชั่วโมงหรืออะไรคุณสามารถปรับได้แล้ว
เอาสามนาทีพอสามนาที
แล้วเขาคำนวณมาให้แล้วด้วยนะว่าเขาผ่านกี่กิโลแคลอรี่
โอ้ย
ถ้าเซตนี้นะสิบนาทีจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองกิโลแคลอรี่
เจ๋งเจ๋งแม่นมากแม่นมาก
สบายมากเลย สบายมากเลย ผมว่า เป็นแดนเซอร์เก่าแล้วพี่จริงๆพี่ไม่รู้นะ
คุณกี่จานไม่ขึ้น
สอนเลยที่ผมอาจจะเป็นดาราจริงแล้วผมแบบ
จริงเหรอ
อย่างนี้ คุณเลิศคุณเลิศ คุณเลิศ
นี่ครับอาจารย์
คุณเลิศนี่นะโอ้โห พี่
ไม่เลยนะครับ
เออเพราะฉะนั้นอันนี้เข้าทางผมอยู่แล้ว
ดีเหลือเกิน อันนี้ยังไม่ได้เติม
เออยังยังยัง
ลีลาลีลานี้ยังไม่ค่อยได้เติม
แต่มันยังไม่ได้
ทันสมัยอันเนี่ย
ไม่ นี่หลงทิศป่ะหลงทิศป่ะเราอ่ะเราอ่ะหลงทิศป่ะ
เข้าไปทางไหนเมียผมตกข้ามเลยนะ
เดี๋ยวเรามาเติมก่อน
ไปเต้นเต้นก่อนเต้นก่อน
อ่ะสมมติว่าเติมมาสักสามชั่วโมงแล้วเป็นไง
เอ
โอ้ยมาแล้วมาแล้วเจอมาแล้ว
อ นี่นี่
ช้า เห็นไหม ไปได้นะ
พี่ชอบ เอ้ยไอ้ท่านี้ได้
เออเออเออ
อ๋อซ้ำแล้ว
ได้ไหมเนี่ย
ก่อนก่อนจะถ่ายตีให้ครัวหมดแรงก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่โอ๋
โอ้ โอ้เหมาะกับโอ้มาก
ผมมาแล้วผมมาช่วยสวัสดีค่ะ
โอ้เหมาะกับโอ้มาก
โอ้ยเหนื่อยละ อดีตเคยทำ
อันนี้เคยทำ
ปัจจุบันไม่ได้
ป้าค่ะ
ก็ลูกค้ากูนี่แหละก็เอาไหม
ลูกค้าบอกแล้วพูดไง หมอดีกว่าจูใหญ่ ตอนนี้ใหญ่มากเลยนี่ นี่เยี่ยมเลย
ร้องไม่ได้สิร้องดิ
เออตอนเออตอนนี้คือเราทำอะไรกันครับ
แป๊บหนึ่งครับ
ตอนนี้เรา
อื่นได้ไหมฮะเพลงอื่นได้ไหม
ร้องเพลงพี่ซีก็ได้เมื่อดังคงจะตายอีกไว้ได้เลยแต่เป็นเพลงนี้แต่ทำนองนี้
เออเนี่ยดูดิเหมือนพอมาพูดเล่นนะ รู้สึก
กว่าจะ
เอาผ้าเฉย
ติดใจ ใส่ติดไว้มากองก่อนเลย
ให้เธอเสียงเลย
มันกวนๆมันก็ต้อง
ไปจัดมาเช้าไอ้แก
ทุกคนสนใจสนใจคุณพ่อสนใจ
เปิดเพลงอะไรก็ได้มั้งฮะที่ไม่ต้องทีละดาว
ออกเลยออกแล้วโดนรู้กันหมดให้เจ้ามา
ใช่ไหมฮะ
โอ้ไม่ยอมเงี้ย
ไม่คำคำ
ได้
เมื่อเช้าโอ้ยอัดรายการไม่คำคำ
เสียดูดูดิจะเหลือบมัวมาแล้ว ไม่เราอะทีหลังอยากแต่เช้าเช้าอ่ะมีเวลาก็อยาก พอเขาก็ต้อง
อ่าถ่ายถ่ายอย่างนี้ เลยขอยาว
ไม่บอก ที่ตามมาเลยไม่
เบรก
ไม่
ไม่เอาอะไร
ไม่
อาร์ตนำอาร์ตนำ
ไม่
ไม่ได้
เชิญครับพี่อาร์ตครับ
หมอกจะงดงามและทำ
ขอท่าด้วย
เยือกเย็น
อุ้ยยังมีอีกนะ
แสนจะเย็นสบายเมื่อยามเช้า ถ้าเป็นควันไฟ
ไม่ได้มายอม
ถึงจะ
โอ้ทำไมท่าแกเยอะจังอ่ะ
เข้าในตา
ใช่
นี่คือจังหวะ
ตอนนี้เป็นน้อง
คงจะทำให้เสีย
นี่นะ
พี่อาร์พี่อาร์พี่อาร์
ว่าเป็นเพียงที่รู้
พี่อาร์ไม่ได้ข้างล่าง พี่อาร์พี่ซีก็ได้ข้างล่าง
เพราะฉันรู้เธอไม่ออก
รีวิวประวัติเพลงค่ะ
อะไรนะ
ยังคงไม่เข้าใจ ที่แค่เป็นเพียงบอกหา และบางครั้งเป็นเหมือนควัน
เป็นเพลงนี้ด้วยกับ
ฉันนั้นทำให้มั่นใจ เพราะฉัน
มันท่าเยอะกว่าเวลาเราเต้น
อยู่จะทนไว้
ไม่หายใจไม่ทันนะ
เพียง
นี่
และเปลี่ยนใจ
ไปไปได้ไปได้เองเนี่ย
ขอ กลัวเพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา
โอเค
เราก็ทำอะไรดังๆกันได้ครับพี่
อ๋อโอเค
ก็อยู่กันแค่นี้เพราะพี่ๆแม่บ้านพ่อบ้านเขาก็อยู่ฝั่งนู้น
เขาอยู่ฝั่งนู้นกันหมด
อ่าเราอยู่ฝั่งนี้เพราะฉะนั้นเราอยากจะทำอะไรตรงไหนจะตะโกนอะไรยังไงได้หมด
ได้หมดเลยนะครับ
อุ้ยเดี๋ยวนะนี่
กันเสียงหมดแล้วไม่มีใครได้ยินนะ
นี่คุณใช้กล่อง True ไอ ดี ที วี Gen สามรุ่นใหม่เหรอ
จ้า
เฮ้ยอันนี้เขามีฟังก์ชัน เอ ไอ มาให้ด้วยใช่ไหมนี่เดี๋ยวนี้ติดติดเน็ตบ้านทรูก็มาพร้อมกล่องน้ำแบบนี้เลยดีอ่ะ
เอาเปล่า True ไอ ดี เอาบ้านผม
คุณจะได้ร้องคาราโอเกะจากแอปเพลินๆ
ได้ยินไหมเขาบอกว่าต่อโห
คุณกล่องนี้กล่องเดียวจบจริงๆครับแค่นั้น
ที่เด็ดไปกว่านั้นเราโปรแกรม
แค่สมัครจากสองแล้วได้
อีกแบบไหม
ไม่ใช่กล่อง True ไอ ดี ที วี เจ็ดสามใช่ไหมเจ็ดสาม
แล้วใครของใคร
เจ็ดสาม
ใช่ไหม
เก้าอันนี้สุดท้ายแล้วเหรอ
ตรงนี้นะครับเรียกว่าแพ็กเกจที่
ใช่ค่ะใช่
แล้วบอกใช่ไหมว่าต้องมี
ทั้งหมด เพลินที่บ้านได้เลย
smart home ถ้ามี smart home เราเตอร์อัจฉริยะก็
อ๋อมันต้องซื้อกล่องใช่ไหมคะกล่องอะไร
ไม่ต้องซื้อกล่อง
ไอ โอ ที ไง
สมัครสมาชิก
ปกติอุปกรณ์ ไอ โอ ที บัตร ไอ โอ ที แปลว่าอะไร เป็นฝากเราด้วยแต่ก็รวมความคิด
เดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมามาแล้วไม่เปิด
พี่พี่
ทำ
ทำอะไรกัน
ว่างเนี่ยโซนนี้เลยครับทุกคนเนี่ยโซนนี้เป็นโซนที่ผมพี่เนี่ยจะใช้เวลาในการเนี่ยเยอะมากที่สุดตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นโซนความสุขของเราสองคนครับ
โอ้ยเดี๋ยวนะนี่คุณสองคนใช้กล่อง True ไอ ดี ที วี Gen สามรุ่นใหม่ด้วยเหรอที่เขามีฟังก์ชัน เอ ไอ มาให้ด้วยใช่ไหมตอนนี้ติดเน็ตบ้านทรูอ่ะเขามาพร้อมกล่องน้ำแบบนี้เลยโอ้ยดีอ่ะ
ร้านนี้จริงๆเรื่องเขาเขาไม่ไม่ใช่แค่เล่นเกมเลยนะดูหนังฟังเพลงร้องคาราโอเกะได้หมดเลยที่นี่ถูกไหม ออกกำลังกายที่นี่ออกกำลังกายด้วย
ก็คือแบบว่าไม่ได้แค่ต้องเล่นเกมอย่างเดียวเหมือนเธอเราก็สามารถที่จะร้องคาราโอเกะก็ได้ออกกำลังกายก็ได้อ่ะอ่ะลองดูนะพี่
เข้าไปสี่สี่หายสี่ที่โอ้เจ๋งมากเลยครับนี่เขามี เอ ไอ จับทุกความความเคลื่อนไหวของเราด้วยไม่ต้องใช้จอยเกม มีเกมให้เลือกเยอะแยะ ไม่ต้องใช้จอยเกมก็เล่นได้
อ่าไม่ใช้จอยเล่นได้
ไม่ต้องใช้จอยก็เล่นได้
ที่เด็ดไปกว่านั้นนะคะ
เสียงเป็นอะไรกัน
เอ ไอ ที่เป็นเหมือนเทรนเนอร์ที่ช่วยจับท่าเวลาเราเล่นด้วยก็ยังงานของเราด้วยนะคะหรือว่าถ้าอยากจะโอไปด้วยโยกให้โอ้หมด
ส่วนคอคาราโอเกะนะครับจากกระคุ้มมากครับเฉพาะลูกค้าในศูนย์เท่านั้นนะครับที่ได้ร้องคาราโอเกะแบบเพลินๆเลยทีเดียวนะครับผมคุณเพลงเป็นคุณเพลงจากค่ายแกรมมี่และของที่ตรงนี้ตอนนั้นจบเลยครับแค่สมัครเน็ตบ้านคุณก็ได้เร็วแรงได้กล่อง True ไอ ดี ที วี Gen สามรุ่นนี้มาด้วยนะเรียกว่าแพ็กเกจนี้จัดเต็มทุกความบันเทิงเลยทีเดียว
เน็ตเร็วแรงและยังได้กล่อง True ไอ ดี ที วี Gen สามแพ็กเกจนี้เดือนละเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าสุดท้ายเป็นพี่อาร์ตนะคะ
ยัด
ไม่หมดแค่นั้นนะมี smart
ไม่จบนะ
ฟังกันนิดนึงนะคุณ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 เขายังไม่จบเลยนะให้เขาให้เขาได้ ให้เขาได้พิธีกรเขาจะได้รู้ไม่ใช่ขึ้นมาแล้วได้เลย
ถ้าใครสนใจนะครับดูกล่องคือนะครับได้เน็ตเร็วแรงแล้วก็ยังได้กล่อง True ไอ ดี ที วี Gen สามแพ็กเกจนี้นะครับเพียงเดือนละ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น หรือลูกค้าปัจจุบันนะครับ ซื้อเป็นบริการเสริมได้นะครับ อัปเดตนะ เพียงเดือนละ สองร้อยหกสิบเก้า บาทครับเป็นกล่องที่ทุกบ้านต้องมีรีบตามกันได้เลย
วันนี้พ่อบ้านก็ฝากขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
เดี๋ยวเขามี